เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูเจ้าคีเว ตัวใหม่เลยนะครับ จี ที สองร้อยเจ็ดสิบ นี่ มาดู โอ้ของแต่งให้มาก็มีโช้ค โอ เค ดี เครื่องเขาบอกว่าเป็นเครื่องเวสป้านะครับ ตัวเวสป้าสามร้อยมีดิ้นหลังด้วย นี่ ท่อมีมอกอ่า เบาะเป็นหนังกลับ อ่า ช่วงหน้าเหมือน เอ็กซ์ เอ ดี วี เลยนะฮะ แล้วก็นี่เปิดกุญแจปั๊บ โอ้
แจมีไฟด้วยนะ
ไม่ ใช่ ไม่สวยหรูอลังการ กุญแจมีไฟด้วยอ่าตรงนี้หายไปแล้ว
หายไปแล้วหายไปแล้ว
ไม่สวยหรูอลังการมาก นี่ นี่ดูไฟหน้าก่อนเป็นไง โอ้ มี จอ มีแน่ มีไฟเลี้ยวอยู่ข้าง <coughs> เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นสูงต่ำ หลอดเลน อ่า มีเลนอยู่ข้างใน นี่หม้อน้ำ หม้อน้ำใหญ่มากเลย อู้ หม้อน้ำทำมาใหญ่มากเลย มาเริ่มเลยอยู่ข้างหน้า จานมี เอ บี เอส นะครับ แล้วมีชิวเป็นชิวสูง สีขาวสวยใส สไตล์คีเว เติมน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ เติมน้ำมันนี่ กดปังมันเด้งเลย อ่าเก้าสิบห้า
บอกบอกบอก
ฮะ
ใต้เบาะใต้เบาะ
ได้เบาะก็จะนี่ หาไงวะ
ตัวหลัง
อ่าใต้เบาะ ใต้เบาะก็จะเป็นอย่างนี้ มีกุญแจ รีโมท สองดอกเลยนะครับ ให้กุญแจรีโมทสองดอก ชาวบ้านชาวช่องก็ให้ดอกเดียว นี่ให้สองดอก อืม ก็ถือว่า ให้ของมา โอมาก พีซล็อก อ่า เรามาดู ระบบ สตาร์ทเครื่องได้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูระบบเครื่องกัน ไม่ติดเว้ย ต้องกำเบรกไหนวะ กำเบรกข้างนี้เหรอ ใช่ไหม อ่า
ไม่มันไม่ติดหรอกเมื่อวานหนูติดล็อกไว้ป่ะ
ล็อกอะไรไว้ป่ะ ตายแล้ว มันมีล็อกด้วย มันมีล็อกสตาร์ทด้วย นี่เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ว้าว ข้างหลังก็มี เอ บี เอส ท่อ น่าจะดังอยู่ เสียงปึ๊ดๆเลย นะ เข้าในห้องในห้องนี่ จากที่ดูแล้วรอบๆ ถือว่า ให้ของมาดี สีก็สวยใช้ได้ ใช้ได้เลย แจ่มเลยนะครับ ท่านใดก็สนใจก็ติดต่อมาที่เซลเฟิร์นเลยครับโน่นเซลเฟิร์นโอเคครับเบนเนอรี่ ที่ ชอประเสริฐยนต์นะครับ มีรถให้เลยตอนนี้ ครับ